안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ PHARITA กับน้อง CHANYA นั่นเองพี่แพรกับน้อง CHANYA ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีน้องสาวแล้วนะครับสำหรับ PHARITA น้องสาวที่ว่าคือน้องสาวจากวงน้องสาว แต่ว่าน้องสาวของพี่แพรตอนนี้ยังเป็นน้องชิกิต้าอยู่ ถ้าหากว่าน้อง CHANYA เดบิวต์ปุ๊บเนี่ยก็จะมีแก๊งน้องสาวเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้ว น่ารักมากๆเลย ซึ่งแฟนๆเนี่ยเขาบอกกันว่าความน้องสาวของน้อง CHANYA ที่บอกว่าเป็นน้องสาวพี่แพรนั้น ตอนเปิดตัวปุ๊บเนี่ยร้องเพลงโอ้โหอลังการมาก แต่พอเห็นหน้าแล้วเนี่ยคนนึกถึงพี่แพรนะครับเขาบอกว่าทั้งสองคนทั้งน้องแพรและก็น้อง CHANYA เนี่ยมีหน้าที่คล้ายกันมากเลย และการร้องเพลงเนี่ยก็ยังเป็นสาย vocal เหมือนกันด้วย เสียงทรงพลังเหมือนกัน เสียงพุ่ง เสียงมีแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยทุกอย่างคล้ายกันหมดเลย ส่วนสูงเอ่ยอะไรเอ่ยหุ่นเป็นนางแบบซูเปอร์โมเดล แฟนๆเนี่ยมองว่าน้อง CHANYA มีความคล้ายกับรุ่นพี่ PHARITA มากๆ และยังเป็นเด็กไทยเหมือนกันอีก ถึงแม้ว่าคนนึงเนี่ยจะเป็นสาวเหนือก็ตาม แต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตาทุกอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลังจากที่เห็นน้อง CHANYA มาเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเป็นน้องสาวพี่แพรยังไงอย่างนั้น หลายๆคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคล้ายมากเหมือนกันสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตารูปร่างหรือว่าสไตล์การร้องเพลง ทุกคนคิดว่าเหมือนกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันมานะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเด็กไทยคือปังคือจึ้งกันที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นร้อง เต้น แรปหรือว่าอะไรก็ตาม และในตอนนี้เนี่ยคุณแม่ของน้องแพร PHARITA ก็ได้มีการร่วมยินดีกับน้อง CHANYA กันด้วย ลง ไอ จี Story นะครับ Congratulations CHANYA ก็มีการแชร์รูปแชร์คลิปของน้องตอนเปิดตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยลงไปใน ไอ จี Story ด้วย แฟนๆก็เลยบอกว่านี่แหละคือความพี่น้อง ถึงแม้จะไม่ได้เป็นแบบพี่น้องจริงๆกันก็ตาม แต่ทุกอย่างมันคล้ายกันหมดเลย ก็เลยยกให้เป็นน้องสาวคนสวยของพี่แพร PHARITA Baby Monster